คุณผู้ชมครับ ทุกท่านรู้จัก mod ไหมครับ หลายคนอาจจะเข้าใจการทำงานของมันแล้ว แต่เลือกไม่ได้ว่าจะเอาตัวไหนมาใช้ดี ดังนั้นครับ คลิปนี้เราจะให้ตัวเลือกกับคุณ สิบห้า อย่างในการที่จะเลือก mod มาใช้ ที่จะทำให้เกมของคุณนั้นดูดีขึ้นมาอีกระดับ และเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใน Left four Dead พร้อมกันเลยใช่ไหมครับ ไปกันเลย mod ตัวแรกครับผม Informal Skybox เป็น mod ที่จะทำให้เกมของคุณนั้นในแต่ละด่านมีท้องฟ้า
Someone named Ellis brought the gun back like they were supposed to, but
ซึ่งมันสวย มาก ซึ่ง จัดอยู่ในหมวด หมู่ ของ
Miscellaneous.
เอ่อ นั่นแหละฮะ ตามนั้นแหละ mod ตัวที่สองครับ Team Heart mod ตัวนี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณนั้นมีเลือด เลือด เลือดด้วยนะ มีเลือดอยู่เท่าไหร่ ซึ่ง mod ตัวนี้นั้นมีประโยชน์มากในโหมด Realism และโหมดแคมเปญ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ ยู ไอ และ Miscellaneous Miscellaneous Miscel Miscellaneous Miscellaneous สามครับผม Lux Survival Leg Script หรือว่า mod ขาของตัวละครฝั่งผู้รอดชีวิตนั่นเอง ผู้เล่น Left four Dead สอง จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าภาคแรกนั้นมีขา แต่ภาคสองไม่มี จึงเป็นไอเดียที่โคตรฉลาดของชาย mod นามว่าตาดาวนิซึน mod ตัวนี้นั้นจะทำให้คุณมองเห็นขาของตัวละครได้ครับ mod ตัวที่สี่ครับ Remove Explosion Pad mod ตัวนี้นั้นจะช่วยให้คุณสามารถมองเห็นการระเบิดของ Grenade Launcher ถังน้ำมัน มีประโยชน์สูงสุดในโหมด Rocket Dude ที่อยู่ใน Mutation จะทำให้คุณนั้นมองเห็นการระเบิดและทัศนวิสัยได้ชัดเจน mod ตัวที่ห้าครับ Tactical Flashlight หรือว่า mod ไฟฉายนั่นเอง mod ไฟฉายตัวนี้นั้นจะเพิ่มกำลังไฟฉายของคุณให้สว่างมากขึ้นจากฐานไฟฉายขนาดแค่ สาม เอ
Does anyone have any
ให้กลายเป็นสปอตไลท์ได้ mod ตัวที่หกครับ เอ็กซ์ ดี Reanimate Base mod ตัวนี้นั้นจะช่วยให้การเคลื่อนไหวของตัวละคร smooth มากกว่าเดิม สามารถใช้ได้ทั้ง Survival และ Infected ครับ mod ตัวที่เจ็ดครับ Ultimate Special Spawner Training เป็น mod ด่านที่เปิดให้ผู้เล่นจะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกกระโดด Skate Hunter ตัดลิ้น Smoker ฆ่า Spitter ฆ่าจ็อกกี้ ฆ่าแท้งฆ่า Witch และ Boomer ก็ได้ mod ตัวที่แปดครับ Admin System mod ตัวนี้น่าจะช่วยให้คุณจำลองตัวเองเป็นพระเจ้าที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ในด่านนั้น ไม่ว่าจะเสกระเบิด เสกปืน เสกรถบินได้กระสุนไม่จำกัด หรือจะเป็นอมตะก็ได้ ก็สามารถทำได้เช่นเดียว mod ตัวที่เก้าครับ Vocalizer หรือว่า วี โอ เอ็กซ์ mod ตัวนี้นั้นจะทำให้ตัวละครของคุณที่ควบคุมสามารถแพร่มเฮียอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะสแปมทำให้เพื่อนร่วมทีมรำคาญ บอกทีมว่ามี Special Infected อยู่ใกล้ๆหรือเป็นการตะโกน
Y'all get get ready. Get ready. Y'all get ready.
Mod ตัวที่สิบครับ Advanced เอ ไอ หรือ Improve Bot mod ตัวนี้นั้นจะทำให้บอทตอนที่คุณเล่น Single Player นั้นโหดมาก ฉลาดเหมือน Pro Player มาเล่น แต่แลกมากับสิ่งที่เสียก็คือเมื่อตอนที่คุณตายนั้น คุณจะต้องนั่งดูบอทเล่นจนกว่าจะจบด่าน หรือไม่ก็ถึงห้อง save Mod ตัวที่สิบเอ็ดครับ ไป mod ปันๆบ้าง สาระมาเยอะแล้ว นี่เลยครับผม mod เสียงคิซึนะไอ คุณอาจจะรู้สึกว่า mod มันเหมือนกับอนิเมะเหมือนกับการ์ตูน ซึ่งคุณไม่ชอบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ mod นี้จะทำให้สีสันของการเล่นของคุณสนุกขึ้นมาก โดยเฉพาะตอนที่คุณคลิกขวา Mod ตัวที่สิบสองครับ Glubtastic Series mod ด่านที่เก็บรายละเอียดของความเกรียน มินิเกม และการเล่นที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน และยังมีปริศนา มีการตอบคำถาม มินิเกมปั่นๆ mod ตัวที่สิบสามครับ Resident Evil Weapon Pack mod ตัวนี้นั้นจะเปลี่ยนให้ skin อาวุธของคุณนั้นจาก default ให้กลายเป็นอาวุธจาก Resident Evil Series ไม่ว่าจะเป็นภาค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Biohazard และ Resident Evil Village mod ตัวสุดท้ายครับ ก็คือ mod ที่คุณผู้ชมชอบและอยากจะแนะนำให้คนอื่นใช้ สามารถทิ้งลิงก์ mod ได้ที่ช่องคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากได้เซต add-on ของผม ก็สามารถกดได้เลยที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็น Left four Dead สอง หรือเกมอะไรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ